น้องดอนเมืองครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั่วประเทศครับ ผมดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาปราศัยกับพี่น้องในวันนี้ เพราะว่าขณะนี้นี่นะครับ กระแสลม ของอำมาตยาธิปไตย มันกระหน่ำโหมใส่คนเสื้อแดงหวังที่จะกวาดล้างคนเสื้อแดงให้พ้นไปจากเวทีการเมืองไทยพี่น้องจะยอมหรือเปล่าครับ ยอมไม่ได้นะครับตอนนี้ก็โหมกระหน่ำใหญ่เลย มรสุมระลอกแล้วระลอกเล่าเนี่ยกระหน่ำใส่พวกเรา หวังว่าที่จะโค่นล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ลงไปหวังว่าที่จะกวาดล้างคนเสื้อแดงให้หมดไปจากแผ่นดินไทย มันจะทำได้หรือเปล่าพี่น้อง มันทำไม่ได้หรอกครับ เอาเรื่องแรกนะอย่างกกต.เนี่ย ผมต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเลยนะครับว่าผมรับกกต.ไม่ได้ครับ ทำแบบหน้าด้านๆนะฮะ หน้าด้านๆครับทำไมผมบอกว่าทำหน้าด้านๆต้องกราบเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับ คือโดยหลักของการประชุมทั่วโลก ไม่เพียงแต่การประชุมของประเทศไทยนะครับ คนที่เป็นประธานเนี่ยนะครับมีหน้าที่เพียงควบคุมดูแลการประชุมให้เป็นไปตามระเบียบวาระเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากสำหรับหมวกนะครับ คือประธานเนี่ยนะมีหน้าที่แค่ควบคุมดูแลการประชุมให้เป็นไปตามระเบียบวาระเท่านั้นเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการอภิปรายกันเต็มที่ และประธานเนี่ยพยายามชี้ประเด็นนะครับ ว่าประเด็นในการอภิปรายอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วก็ให้ทุกฝ่ายเนี่ยอภิปรายอย่างเต็มที่ และสมาชิกในที่ประชุมหรือกรรมการก็มีหน้าที่ในการที่จะยกเอาเหตุผลเนี่ยมาหักล้างอีกฝ่ายหนึ่งหรือยกเอาเหตุผลเนี่ยมาโน้มน้าวจูงใจอีกฝ่ายหนึ่งให้เห็นตามตัวเองใช่ไหมครับพี่น้อง มันต้องเป็นอย่างนี้นะนี่คือหลักการประชุมทางสากลที่ผมต้องสอนอภิชาติสุขคานนท์เลยอภิชาติคุณรู้จักวิธีการประชุมหรือเปล่าว่าอภิชาติสุขคานนท์ ผมว่าคุณไม่รู้จักวิธีการประชุมเนี่ย ประหลาดจริงๆผมดูแล้วเขาเคยทำหน้าที่ ในตำแหน่งราชการมาก็เยอะนะครับ มาก็สูงนะแต่ทำไมดูแลการประชุมไม่เป็นและไม่รู้จักภาระหน้าที่ของตัวเอง หน้าด้านจริงๆเลยนะครับคือประธานเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปลงคะแนนเสียงได้ประธานเขาจะดูแลการประชุม เสร็จแล้วก็ให้สมาชิกในที่ประชุมอภิปรายอย่างเต็มที่จนหากว่ากลมกลืนกันได้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องโหวต หากว่าสมาชิกในที่ประชุมเนี่ยอภิปรายแล้วก็กลมกลืนกันได้เนี่ยนะครับไม่ต้องโหวตแต่หากว่าสมาชิกในที่ หากว่าสมาชิกในที่ประชุมเนี่ย มีความคิดเห็นเป็นสองฝ่ายหรือหลายฝ่ายอภิปรายยังไงก็ไม่สามารถไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยต้องโหวต เหมือนอย่างในที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยคือสมาชิกในที่ประชุมเนี่ยนะจะต้องฟังและจะต้องเคารพประธานนะครับ ไม่ใช่โฮฮาป่าประธานตลอดเวลาประชาธิปัตย์เนี่ยไม่รู้ใครสอนเข้ามานะ ผมดูเนี่ยหัวหน้าพรรคของแต่ละคนก็น่าจะเป็นคนดีนะ หรือหัวหน้าพรรคเขาสอนมาก็ไม่รู้นะไล่เลียงมาตั้งแต่ในควงอภัยวงศ์ ไล่มาจนถึงเสนีปราโมทเนี่ย ผมก็เลยสงสัยจริงๆพรรคประชาธิปัตย์ บรรพบุรุษของพวกคุณเนี่ยสอนให้พวกคุณขว้างหนังสือใส่หน้าอกประธานใช่หรือเปล่าวะเนี่ย ผมสงสัยจริงๆที่ผมสงสัยเพราะว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้ไปตักเตือนสมาชิกพรรคเขาก็เลยนะครับไม่ได้ตักเตือนเลยนะครับเขาอยู่ในที่ประชุมด้วย ที่จริงตั้งแต่ต้นแล้ว คือประธานนี่ได้พยายามอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงบรรจุเป็นระเบียบวาระเรื่องพรบปรองดองนะครับทั้ง4ฉบับทำไมถึงระเบียบเป็นวาระ และทำไมเป็นเรื่องด่วน ประธานพยายามพูดกับพวกเขานะ เวลาประธานชี้ให้พวกเขาพูดเนี่ย พวกเขาก็ได้มีโอกาสพูดนะฮะ พูดที่ประชุมเงียบหมดเวลาพรรคประชาธิปัตย์พูดเนี่ยที่ประชุมเงียบหมด แต่พอประธานเนี่ยขึ้นมาชี้แจงเท่านั้นเองเนี่ย สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นี่โฮฮาป่าลั่นห้องประชุมผมยังฟังประธานไม่รู้เรื่องเลยนี่สันดานธาตุแท้ของพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าวะเนี่ย สันดานของพรรคคุณใช่ไหมพรรคประชาธิปัตย์ คุณสอนกันมาอย่างนี้ใช่หรือเปล่า เวลาประธานพูดเนี่ยคุณโฮฮาป่าใส่ประธานอย่างนี้ตลอดเวลาใช่หรือเปล่าว่าพรรคประชาธิปัตย์ ผมนี่ คิดไม่ถึงจริงๆนะจริงๆเนี่ยนะผมก็ให้ความเป็นธรรมกับนักการเมืองมาโดยตลอดขออนุญาตถอดหมวกดีกว่านะครับเพราะไม่สะดวก <laughs> ในการที่จะปราศัยกับพี่น้องนะครับ ผมให้ความเป็นธรรมครับคือผมไม่ได้ไปอาฆาตแค้นชิงชังใครมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่อย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็คอยติดตามการทำงานการเมืองของเขามาเนี่ย ผมไม่เคยนึกเลยนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมาตกต่ำสุดๆในสมัยที่มีหัวหน้าพรรคชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ไอ้นี่ไม่เพียงแต่ตกต่ำ ในสภาเท่านั้นเองนะยังตกต่ำในการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองด้วยเพราะว่าในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่เองมีการใช้ทหารฆ่าประชาชน98ศพครับ จริงไหมล่ะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปฏิเสธผมมาสิสมัยคุณนั่นแหละ แล้วคุณต้องตอบนะวันก่อนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ไปพูดในคอป.เขาบอกว่าไม่ได้สั่งให้ทหารยิงนะเขาบอกว่าสั่งให้ทหารเนี่ยป้องกันตัวเอง แล้วเขาบอกว่าให้ทหารเนี่ยสามารถที่จะยิงได้ในการปกป้องประชาชนอภิสิทธิ์ครับคุณไม่ต้องมาโต้ผมนะคุณไม่ต้องมาโต้ผม คุณไปโต้ กรมยุทธศึกษาทหารบกดีกว่า เพราะว่ากรมยุทธศึกษาทหารบกนี่นะครับเขาเขียนเป็นตำราเลยครับ และผมเนี่ยเศร้าใจนะและผมเนี่ยกังวลใจอย่างยิ่งเพราะกรมยุทธศึกษาทหารบกเนี่ยเขียนไว้เลยนะครับว่าจะต้องเอาบทเรียนในการสังหารประชาชนกลางเมืองเนี่ยไปให้การศึกษากันในโรงเรียนในร้อยจปรครับ โอ้โหถ้ามันพูดกันอย่างนี้นะแปลว่าในร้อยจปรเนี่ยโรงเรียนในร้อยจปรเนี่ยพวกคุณจะสอนให้ นายทหารจปรฆ่าประชาชนกลางถนนอย่างนั้นหรือเปล่าในร้อยจปร คุณต้องตอบนะ ผมไม่ได้มากล่าวหาคุณเนี่ยเพราะผมอ่านที่คุณเขียนเนี่ย นะหัวหน้าควงเขียนนะครับเขาชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้ แต่เขาได้รับมอบหมาย มาจาก เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก ให้สรุปบทเรียนในการปราบปรามประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาครับ และเมื่อสรุปเสร็จนะเขามีข้อคิดเห็นเลยนะครับว่าให้เอาบทเรียนอันนี้เนี่ยไปสอนนักเรียนในร้อยจปร ผมขอประท้วงครับผมประท้วงกองทัพบกนะแล้วผมขอประท้วงกรมยุทธศึกษาทหารบกด้วยผมไม่เห็นด้วยครับ ในการที่คุณจะเอาบทเรียนนี้ไปสอนนักเรียนในร้อยจปรผมไม่เห็นด้วยครับ เพราะบทเรียนอย่างนี้มันสอนไม่ได้เพราะบทเรียนเนี่ยมันสอนให้นายทหารจปรฆ่าประชาชนสองมือเปล่ากลางถนนด้วยอาวุธสงครามแล้วคุณจะสอนอย่างนี้ในโรงเรียนจปรอย่างนั้นเหรอวะ ผมขออนุญาตใช้ภาษาหยาบสักนิดหนึ่งเพราะผมรับไม่ได้ ทหารเนี่ยต้องสอนให้รักประชาชนนะครับผมรักกองทัพของผมครับประชาชนไทยจำเป็นต้องมีกองทัพเพื่อปกป้องอธิปไตยของดินแดน ปกป้องอริราชศัตรูปกป้องสถาบัน แต่กองทัพไม่มีหน้าที่ในการฆ่าประชาชนกองทัพไม่สามารถเอาอาวุธสงครามมายิงประชาชนสองมือเปล่าได้ครับ ผมผิดหวังมากนะที่หัวหน้าควงนี่ไปสรุปอย่างนั้น ที่ผมหยิบเรื่องนี้มากราบเรียนท่านนี่นะครับผมไม่ได้นอกประเด็นครับ เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยากให้พี่น้องไปหาดูนะ พี่น้องที่เปิดอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยเปิดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลยเสนาธิปัตย์ครับ สระเอสอเสือนอหนูสระอาทอทงสระอีปอปาไม่หันต่อเต่ายอยักษ์กะลันเสนาธิปัตย์ ไปเปิดในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ฉบับปีที่59เล่มที่3ครับแล้วพลิกไปที่หน้า53เลยครับ ผมอาจจะจำตัวอักษรทุกตัวไม่ได้นะ แต่เนื้อความเป็นอย่างนี้ครับในนั้นเนี่ยหัวหน้าควงเขียนไว้นะครับว่า ในวันที่12พฤษภาคมปี 2553 นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงนามอนุมัติในยุทธการปราบปรามประชาชนด้วยความรุนแรงครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณไปพลิกดูนะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผมเชื่อว่าคุณเนี่ยได้มีโอกาสอ่านแล้วเพราะเนี่ยมันปี55แล้วนะครับหนังสือเล่มนั้นออกปี53นะครับ ปีที่59ฉบับที่3ประจำเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเขียนโดยหัวหน้าควงหน้า53เขียนชัดว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงนามอนุญาตอนุมัติในยุทธการปราบปรามประชาชนครับพี่น้องโปรดฟังไว้ครับ เพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์ครับคุณไปให้การที่คอปอได้ยังไงว่าคุณไม่ได้สั่งทหารให้ฆ่าประชาชนเนี่ยคุณไม่ได้สั่งทหารให้ยิงประชาชนเนี่ย ไอ้คำว่าลงนามอนุมัติในยุทธการเต็มรูปแบบนี่คือหลักฐานนี่คือใบเสร็จว่านายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงนามอนุญาตให้ทหารใช้กำลังความรุนแรงและใช้อาวุธสงครามในการปราบปรามเข่นฆ่าประชาชนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาปี53ครับ ในนั้นมีอธิบายละเอียดครับ อีก 4-5 หน้าต่อมาจากหน้า53ไปเนี่ยผมจำเลขหน้าได้ประมาณว่า63นะประมาณอีก10หน้าต่อมามีคำอธิบายละเอียดเลยนะครับว่าในการใช้ยุทธการปราบปรามประชาชนนั้นใช้3กองทัพครับ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศครับท่านคิดดูสิครับว่าอำมหิตขนาดไหนเขาก็รู้อยู่ว่าพวกเราเป็นประชาชนสองมือเปล่า ผมยืนยันนะครับว่าพวกเราไม่มีชายชุดดำ เพราะระหว่างที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐบาลอยู่ตั้งแต่วันที่10 เมษายน 2553 จนถึง 7 กรกฎาคม 2554 เป็นเวลาประมาณ1 ปีกับ 4 เดือน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพเทือกสุบรรณคุณสองคนจับชายชุดดำได้แม้แต่คนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย จับไม่ได้ แล้วคุณมาใส่ร้ายป้ายสีพวกผมว่ามีชายชุดดำได้อย่างไร คุณอยู่ตั้งปี 4 เดือนนะครับมากพอที่คุณจะจับชายชุดดำได้ คุณใส่ร้ายพวกผมว่ามีชายชุดดำคุณจับออกมาสิครับ แล้วนี่นะผมจะบอกพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่เคารพนะสมมตินะพวกผมไม่มีนะเสื้อแดงไม่มีชายชุดดำครับอ้าวสมมติว่ามันมีสมมตินะสมมติว่ามันมีนะ สมมติมีชายชุดดำเนี่ยรัฐบาล อาศัยอำนาจกฎหมายข้อไหนอาศัยความชอบธรรมอะไรที่สั่งการให้สไนเปอร์ยิงหัวประชาชนสองมือเปล่าได้ไหนบอกเสียอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ถึงแม้จะมีชายชุดดำจริงนะซึ่งมันไม่มีนะ สมมุติว่ามันมีจริงนะมันก็สั่งยิงไม่ได้ครับรัฐบาลสั่งยิงไม่ได้และนี่ท่านประธานธิดาถาวรเศรษฐ์เนี่ยท่านมีเอกสารครับ ลงนามโดยสุเทพเทือกสุบรรณ ว่าถ้ามีชายชุดดำแฝงตัวอยู่ในหมู่ประชาชนถ้าหากไม่สามารถที่จะยิงแบบกราดยิงหรือสุ่มยิงหรือยิงแบบบ้าเลือดได้เนี่ย ให้ยิงโดยพลซุ่มยิงครับ สุเทพครับมีลายมือของคุณนะครับที่คุณเซ็นอนุญาตให้ใช้พลซุ่มยิงในการยิงคนเสื้อแดงครับสุเทพว่ายังไงครับ ดังนั้นที่เขาสองคนโดยเฉพาะยิ่งอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปให้การที่คป.จึงเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับไม่จริงครับที่บอกว่าไม่ได้สั่งให้ทหารฆ่าประชาชนไม่ได้สั่งให้ทหารใช้อาวุธสงครามไม่จริงครับเพราะคุณเนี่ยลงนาม อนุมัติในยุทธการเต็มรูปแบบครับ คำว่ายุทธการเต็มรูปแบบของทหารเนี่ยความหมายมันก็บอกอยู่ในตัวแล้วครับก็คือยิงได้ครับเพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดไม่จริงครับ พูดไม่จริง ประเด็นที่ผมกำลังจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนในวันนี้ก็คือว่าประเด็นของคุณการุณเนี่ยผมกลับมาเรื่องคุณการุณสักหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเพื่อเปรียบเทียบกันนะ ผมไม่นึกเลยว่าคนแบบอภิชาติสุขาคานนท์เนี่ยจะไม่รู้วิธีการในการดำเนินการประชุมในฐานะที่เป็นประธาน คือประธานนี่นะไม่มีสิทธิ์โหวตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับผมกราบเรียนพี่น้องทั่วทั้งประเทศเลยแล้วผมอยากให้พี่น้องทั่วทั้งประเทศตอบผมเนี่ยตอบผมที่ว่าผมคิดถูกหรือคิดผิด ผมไม่ครอบงำความคิดท่านนะแต่ผมเชื่อว่าผมคิดถูกครับ มีคนเข้าร่วมประชุม4 คน 4 คนนะครับสดศรี นะครับแล้วก็วิสุทธิ์ แล้วก็ประพันธ์นายโกวิท แล้วก็อภิชาติสุขคานนท์ มีคนหนึ่งลาประชุมครับสมชัยจึงประเสริฐ เมื่อมี องค์ประชุมอยู่4 คนนะฮะนายอภิชาติสุขคานนท์เนี่ยเป็นประธาน ก็เปิดโอกาสให้เขาอภิปรายกันทีครับว่าคุณเก่งพูดอย่างนี้ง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 ี้นะสมควรจะลงโทษหรือเปล่า สมควรจะลงโทษหรือเปล่าเอาเรื่องคุณเก่งพูดอะไรนี่เป็นเรื่องหนึ่งนะเอามาพูดในเรื่องที่ว่าเอาอภิปรายกันไปเลยว่าคุณเก่งพูดอย่างนี้สมควรจะลงโทษหรือเปล่าอภิชาติต้องเป็นหัวหน้าใช่หรือเปล่าครับต้องเป็นประธานใช่ไหมครับ ก็ให้โหวตกันใช่ไหม มีสองคนโหวตว่าคุณเก่งไม่ผิดนะฮะ มีสองคนครับโหวตว่าคุณเก่งไม่ผิด ก็คือสดศรีกับวิสุทธ์ครับ เรียกว่าให้ใบขาวนะครับหรือใบเขียวอะไรก็ได้ไม่ผิดครับสองคนว่าไม่ผิดมีคนเดียวให้ผิดครับประพันธ์นายโกวิท เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศครับผมยืนยันว่ามติของกกต.นั้นระบุบ่งบอกชัดเจนว่าคุณเก่งไม่ผิดให้ใบแดงคุณเก่งไม่ได้ครับ2-1ครับ2-1ผมไม่ได้พูดผิดครับเพราะอภิชาติไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงครับ อภิชาติในฐานะที่เป็นประธานนี่นะมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงได้ก็ต่อเมื่อคะแนนเสียงมันเท่ากันเท่านั้นเองถึงจะมาตัดสินว่าจะเลือกข้างไหนนี่คือ